บ
ดูแนวโน้มแล้วทิศทางราคาทองคำจะเป็นอย่างไรครับวันนี้ครับ
ค่ะ ก็วันนี้ต้องดูนะคะว่าเช้านี้ทองคำไปทำไฮที่ 1,390 US ดอลลาร์ต่อทรอยซาวผลพวงน่าจะมาจากการประกาศของฝั่ง ยูเครนว่าทางไครเมียจะไปอยู่กับทาง รัสเซียนะคะ อันนี้ก็เป็นตัวหนึ่งคือการตัวรับข่าว
ครับ
แต่ถ้า หลังจากไปทำไฮแล้วเนี่ยก็มีการทำ กำไรระยะสั้นออกมาที่ทำให้ทองคำย่อลงมาทำโลอยู่ระดับ 1,375 US 7 โทษค่ะ 70 ปลายปลาย 77 78 นะคะ
โอ้แกว่งแรงเหมือนกันนะครับ
แต่ ก็ค่อนข้างแรงอะค่ะ
อืม
ดูค่ะ ตอนที่ทองคำเบรกขึ้นมาเนี่ย แนวต้านใหญ่มันอยู่ที่ระดับ 1,375 ถ้าวันนี้เนี่ยการย่อของทองคำเนี่ยลงมาจุดอยู่ระดับ 1,375 และรับอยู่ก็เชื่อว่าทองคำน่าจะไปต่อ แต่ถ้าย่อหลุดลงต่ำกว่า 1,375 ก็น่าจะลงไปหาโลอีกรอบหนึ่งก่อนที่จะขึ้นมา ดิฉันเชื่อว่าทองคำการย่อเนี่ยน่าจะย่อลงไม่ลึกเนื่องจากว่า อังคารพุธที่จะถึงข้างหน้าเนี่ย
อืม
จะมีการประชุมของ FOMC แล้วก็นักลงทุนโดยส่วนใหญ่ก็ยังติดตามข่าวที่ จะมีการแถลงออกมาว่า เที่ยวนี้จะมีการลด QE อีกหรือไม่ ถ้ามีการลดอันนั้นจะน่าจะเป็นข่าวกดดันให้ทองคำย่อลงมาค่ะ
อืม ครับฮะสัปดาห์นี้จะได้เห็นถึง 1,400 หรือไม่นี่ก็ต้องดูในวันพุธซึ่งจะมีการสรุปผลการประชุม FOMC นะครับ
ค่ะใช่ค่ะวันพุธน่าจะเป็นตัวตัดสิน แล้วก็นักลงทุนต้องจับตามองไม่ว่าจะเป็นแรงซื้อหรือแรงขาย ถ้ามีแรงซื้อกันเข้ามาเยอะหลังจากไป test ระดับ 1,370 ปลายๆแล้ว rebound กลับขึ้นมาได้เนี่ยก็เชื่อวันนี้มีโอกาสที่จะเห็น 1,400 แต่ถ้าหลุด 1,375 ลงมาเนี่ยก็อาจจะต้องไป test low อีกครั้งหนึ่งคือระดับถ้าหลุด 1,375 รับถัดไปก็จะอยู่ 1,360 แต่เชื่อว่าไม่น่าจะหลุดแถวนี้นะคะ น่าจะมีโอกาสได้เห็น 1,400 ภายในอาทิตย์นี้ค่ะ
ครับทีนี้เราจะแนะนำนักลงทุนยังไงดีครับคุณพวรรณ์ครับ
ก็ยังแนะนำย่อให้ซื้อไม่แนะนำให้ short นะคะ ไม่แนะนำให้ขายก่อน เพราะว่าถ้ามอง sentiment ตลาดยังเป็นเทรนขาขึ้นอยู่จนกว่าจะมีการแถลงข่าวของ FOMC จบอะค่ะ
ครับเป้าหมายเฉพาะหน้านี่คือได้เห็น 1,400 หรือยังไงครับ
ก็เชื่อว่าน่าจะพยายามที่จะขึ้นกลับขึ้นไป test อีกครั้งหนึ่งอะค่ะ
อืม ก็ล่าสุดนี่ก็ขึ้นไปสูงสุดนี่ก็คือไปแตะที่1,390กันมาแล้วนะครับ
ใช่ค่ะแต่สังเกตได้ว่าเช้าตอนขึ้นไปเนี่ยเปิดตลาดอยู่ที่
อืม
1,382 และดีดทีเดียวขึ้นไป 390 แล้วก็มีการ เทสขายลงมาเนี่ยค่อนข้างแรงอยู่ไปทำโลอยู่ 1,378 ไปปลายๆแล้วก็
อืม
rebound กลับมายืนอยู่ระดับ 1,380 เศษๆ
ครับ
อืม
นะคะ
ครับ
ดูค่ะว่าวันนี้ตลาดจะมีเน้นแรงซื้อมากกว่าแรงขายหรือแรงขายมากกว่าแรงซื้อแต่เชื่อว่าก่อนถึงวันพุธเนี่ยทองคำคงย่อลงไม่ลึกค่ะ
ครับ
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 มีโอกาสที่จะไปมากกว่าที่จะย่อลงด้วยนะฮะ
ใช่ค่ะ
ก่อนถึงวันพุธนะฮะ
ครับ
ค่ะใช่ค่ะ
ครับฮะ
เอ๊ะอย่างเหตุการณ์
จนกว่าFOMC จะแถลงออกมา
จะชัดเจน
ครับ
ว่าจะมีการลด
อืม
อืมอืม
QE ถัดไปไหมอะค่ะ
ครับ
อืม
หรือยังเหตุการณ์
แล้วนอกจากข่าวนี้ก็ในสัปดาห์นี้แทบจะไม่มีข่าวอื่นๆเลยนอกจาก
ครับ ครับ
ผู้ขอรับสวัสดิการการว่างงานซึ่งเป็นตัวปกติที่มีอยู่อะค่ะ
ครับ
เพราะฉะนั้นปัจจัยหลัก2ตัวก็คือ การ react ของทางอเมริกาว่าถ้า ไครเมียไปอยู่กับรัสเซียแล้วอเมริกาจะมีปฏิกิริยาโต้ตอบยังไงบ้างแล้วก็
ครับ
ตัวนี้เนี่ยจะทำให้ทองคำได้กลับมาเป็น safe haven อีกครั้งหนึ่งไหมกับตัววันพุธซึ่ง FOMC ค่ะ
นั่นหมายความว่าถ้าสถานการณ์ในไครเมียยังไม่จบนี่ก็โอกาสที่ นักลงทุน
ยังไปต่อมีแต่ถ้ามองตามปัจจัยทางเทคนิคแล้วเนี่ย
อ๋อ ครับ
1,420 ถ้าเบรกผ่าน
ครับ
ถ้าผ่านจุดคือเราเห็นผ่าน 1,380 90 ละเพราะฉะนั้นถัดไปคือ
อือฮึ
1,420 อะค่ะถ้ามองตามปัจจัยทางเทคนิคนะคะ
ครับ อือฮึ นิดนึงครับคุณพวรรณ์ครับในเห็นผมเห็นข่าวบอกว่าทางผู้ค้าใน Gold Futures ทั้งหลายเสนอให้มีการขยายเวลาเทรดทองไปถึงตี 4ครอบคลุมตลาดนิวยอร์กเลย ตรงนี้มันจะส่งผลดีหรือจะมีผลต่อตลาดทองคำในบ้านเรา มากน้อยเพียงไหนฮะ
ก็น่าจะเป็น นะคะเพราะนักลงทุนหลายท่านก็
ครับ
ทำการติดตาระหว่าง Gold Future กับทองคำแท่งอยู่จริงๆการยืดเวลาไปก็ถือว่าเป็น เขาเรียกรางวัลสำหรับนักลงทุนเพราะ Gold Future เนี่ยนักลงทุนหลายท่านที่ไม่ประสบความสำเร็จเพราะว่าจริงๆแล้วตัวทองคำมัน มี indicator วิ่งอยู่ 24 ชั่วโมงแล้วอยู่ดีๆในช่วงที่มันขึ้นลงแรงๆเนี่ย
อืม
ก็ไม่สามารถเทรดได้ในตลาด
อืม
อืม
TFEX เพราะนั้นเองตรงนี้ก็ถือว่าเป็นอานิสงส์สำหรับนักลงทุนนะคะ
ครับ อ๋อถ้าอย่างนี้เขาจะเริ่มกันเมื่อไหร่ครับเนี่ย
ครับ
ยังไม่ได้ประกาศยังไม่ได้เป็นแค่การหารือยังไม่ได้
ยัง
อืม
ประกาศกันเป็นทางการนะคะ
แนวโน้มเชิงบวกไหมครับ
ก็น่าจะเป็นเชิงบวกนะคะ
ครับ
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 ค่ะ
เอาละครับวันนี้ขอบพระคุณมากครับคุณพวรรณ์ครับ
ค่ะขอบพระคุณค่ะ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
อ่ะอย่างรวดเร็วเราไปดูเรื่องค่าเงินกันนะครับกับคุณการ